สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชรคือเก่า กับบ่าวผิงมื้อนี้ บ่าวผิงมาแล้วพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับผม
หายไปตั้งโดนเนาะ ต้อนรับบ่าวผิง ซอยจุ๊คือเก่าพี่น้อง มาจวดๆ เดี๋ยวใส่บ่าวผิงหั่น มื้อนี้ได้ดีแท้มาพร้อมพี่น้อง ขวดปุ่มไง
ครับ
เอาจวดๆ บ่าวผิง หั่นให้พี่น้องเบิ่ง สดๆ ใหม่ๆ หั่นหยังก็หั่น เป็นเนื้อ เนื้อสะโพก
เนื้อก็งามเลยพี่น้อง
พูดนะ เนื้อของแท้เลย
เบิดเมือง
เขาหั่นเบิดเลยเด้อบ่าวผิง
ครับผม
นี่จวดๆ เบิดเลย มีดเข้าวะ
เข้าครับ
เข้าดีอยู่เนาะ
ครับ
บ่มีเมียได้ฝนเข้าด้วยนะ <laughs> บ่ได้ย้านไผเลย <laughs> หายหน้าหายตา เบิ่งบ่าวผิงน้ำหนักลดบ่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นป่วยว่าซั่น ป่วยย้อนกินเหล้าหลายบ่ หรือหยังไง
ปวดหัว
ป่วยหัวใจ
ปวดหัว
ป่วยหัวใจพี่น้อง
ป่วยหัวใจ
หัวใจเพิ่นเดาะ หัวใจเพิ่นบ่มีผู้สาว
ครับ
คือกัน เป็นโสดคือกันนี่ล่ะ บ่าวผิง บ่ต้องหาไผดอกเฮานะ อยู่นำกันนี่ล่ะ เอฟซีเพิ่นถามหลายเด้ว่า บ่าวเพ็ชรมีไอ้เมียใหม่แล้วบ่ว่าซั่น โอ้ บ่เอาดอก บ่เอาดอกเนาะผิงเนาะ
ครับ
อยู่นำกันนี่แหละ เป็นพี่น้องกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามภาษา เย็นกินเหล้าเช้าเข้าวัดนะบ่าวผิงอะ นั่นนะ ช่วงนี้บ่าวผิงก็พักเครื่องดื่มเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่เซาวะ พักซื่อๆ
พักซื่อ
ๆ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรนี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งสองกล้องเด้อ
ตับพุ้นนะพี่น้อง
พุ้นนะ ตับ ป๊าดโธ่ ใสๆ พี่น้อง ตับ
พุ้นนะ คำบักงี้ให้พี่น้อง
ตับกับเนื้อ เบิ่ง
เปิดตับตอนนี้ ชิ้นใหญ่เลย
เนาะ สดๆ เด้นี่
ครับ
เอาผิง พุ้นแหม ป๊าดโธ่ เฮ้ย สมแข้ว
พุ้นนะพี่น้อง
น้ำลายไหล
เอ้า พี่น้องพุ้นน่ะ
นี่หมากไข่หลัง ไข่หลังนี่ต้องหั่นเอานั่นออกจักหน่อยเนาะ บ่าวผิง
ขาวๆ ออกหน่อยครับ
เอาไขมันออก
ไขมันออกนะ
ข้างใน ของแท้
โอ้ มีดเขาดีอะพี่น้อง
สองคนนี่โลหนึ่ง
ครับ อันนี้
โอ้
อันนี้เอาอยู่บ่นี่
เอาจักหน่อย หน่อยเดียว
เอาหน่อยเดียวเนาะ
เจ้าบ่กินนำข่อยเด้
บ่ ผมบ่กินเด้นะ
บ่าวผิงบ่กินนำ
ครับ
อันนี้ม้ามเด้อพี่น้อง
คันต้มสุกกินอยู่ครับ
ม้าม ของแท้เด้ม้ามเนี่ย เออ โถ่
พุ้นน่ะ
จวดๆ หวานดีเด้นะ บ่าวผิง ม้ามนี่ ครับ เป็นส่วนที่เก็บเลือดดีไว้เด้อพี่น้อง เอา ส่ำนี้ก่อนบ่ ส่ำนี้ก่อนบ่
ส่ำนี้ก่อนบ่เนาะ
เอา ให้บ่าวผิงเฮ็ดนี่บัดนี้ แจ่วเพี้ย
เฮ็ดหม่องนี้เทื่อเดียวเลยบ่
เออ เฮ็ดเสร็จเลย
ครับ
เบิ่งพี่น้อง คนๆ ในแจ่วเพี้ยนะข้างใน กล้องนั่นอาจจะบ่เห็น เดี๋ยวถ่ายกล้องนี่สลับกันเนาะ ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ เยอะๆ เยอะๆ เต็มไป ความใส่รสนะ
พอแล้วพี่น้อง
พอแล้ว พอแล้ว มันขาวจันทร์พานมันนี่เนาะ เออ โถ่
เออ พุ้นน่ะ
แจ่วเพี้ยเนาะ คน
แซ่บดีเลยพี่น้อง
ของแท้เด้อพริกนะ
โอ้ คันรุ่นนี้ของแท้อยู่แล้ว เบิ่งแล้วนี่ พี่น้องพอก่อน มันสิเผ็ด เดี๋ยวไปใส่ใหม่อีกว่ะ
พริกนี่ใส่หน่อยกว่าผงชูรสพริก
ค่ะ <laughs> ของแท้พี่น้อง
ของแท้ ข้าวคั่วนี่ก็ของแท้คือกัน หอมหุย
ๆ ครับ พุ้นน่ะ
เป็นข้าวคั่วตำเองเด้ เฮ็ดเองเด้ บ่ได้ซื้อมาเด้
โอ้ หอมพี่น้อง
ใส่ดีแท้ดู นั่นดีแท้
ดูรุ่นนี้ยัน
ดีของแท้ ดีแซ่บดีนัวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ สุดยอดเลยนะพี่น้อง
ปาดออกเลย แล้วค่อยหัดใหม่ แล้วค่อยสิเอาไปใส่ขวดดู เคยกินต้มนี่บ่ บ่าวผิงเจ้าเคยกินบ่ ต้มไอ้ถุงดีนี่แหม
เคย เขาเจ้าว่าใส่หม้อต้มแซ่บๆ จ้ะ
บ่
ครับ
แต่ว่าข้อยกินบ่ได้เลย ขมคักขมแน่
เขาเจ้าไปใส่หม้อต้มมันนัวดีตัว เขาเจ้าเอาแต่นี่ละ ใส่หม้อต้มก่อนสินัว
ป๊าดโธ่ เหนียวตึงๆ พี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่
เป็นไงพี่น้อง ของแท้พุ้นน่ะ
นั่นน่ะ ป๊าดโธ่ คนตายบ่เอาเรื่องนี่นะ เอาละวะ
พอแล้วพี่น้อง เอาไว้ใส่มื้อหน้าวะ
ไว้ใส่มื้อหน้าเนาะ
<laughs>
ป๊าดโธ่ ขมตายบ่เอาเรื่อง เพีย สดๆ ใหม่ๆ ป๊าด ใส่อ่องต้อง แดงใจไว เอายังบัดเนี่ย คนดู
เดี๋ยวผมไปใส่น้ำปลา
เด้น้ำปลานะ นี่น้ำปลา นี่กระเชฟเด้ เออ นั่นน่ะ กับบรรยากาศเด้อพี่น้องทางหน้านะ แล้วให้ถ่ายเบิ่งสำหรับกล้องนี้นะ บรรยากาศ อันนี้รอบบ้านบ่าวเพ็ชรกำลังไอ้เฮ็ดที่กั้นดินนะ ตรงนี้นะครับ นะ ที่กั้นดินนะ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วบ่าวเพ็ชรจะอัพให้เบิ่งเห็นบรรยากาศนะพี่น้องข้างหน้านะ เดี๋ยวให้พี่น้องเห็นดู คนละ
นี่บักพริกหน่อยวะ
เอาละวะ
พอแล้วเนาะ
ยังชิมเบิ่งก่อน ชิมเบิ่งดู
แซ่บแล้วพี่น้อง พอดีแล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้วนี่
อ๋อ เทใส่นี่
อันนี้ เออ หอม หอม
โอ้ ใส่แล้วหอม โอ้ เกือบ ใส่เบิดเลย
เบิดเลยบ่
เออ เบิดเลย
ฟันธง
หอมเยอะๆ แซ่บนะ
คันอันใดขาดค่อยใส่ใหม่ครับผม
เหนียวตุ้ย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  สิบ่ขาดแต่ผงชูรสนี่หว่า
ครับ พี่น้อง พุ้นน่ะ
เบิดเฮาค่อยเติมใหม่
แม่น ไปพีก่อนพี่น้อง
ไม่นอกจอ ได้แล้วว่าบัดนี้
ได้แล้วครับพี่น้องครับ ได้แล้วบัดนี้
มา จวดๆ ครับ หมุนกล้องหนึ่ง นี่บ่าวผิง
เอาพี่น้อง ได้แล้วบัดนี้ มือบ่ต้องล้างแล้ว นี่ละ
ของแท้
<laughs> ของแท้แล้ว
ของแท้ต้องแบบนี้ เอ้า จวดๆ โอ้
ครับพี่น้อง ตับ เนื้อ
โอ้ สมแข้ว เลือกเอาเด้อนี่ พุ้นน่ะ ผักเฮาหลายๆ
ครับผมครับ
อ้าวโถ เนื้อไหม
พริก พริกก่อน
เสียดายบ่มีข้าวเหนียว บ่ได้นึ่ง บ่าวผิงว่าบ่กินข้าวว่าซั่น
ครับ
นี่ ไข่หลัง ม้าม บ่าวเพ็ชรสิเอาม้ามนำเด้อ บ่าวผิงบอก
ครับ บ่ ครับผม
พุ้นน่ะ พี่น้อง
<laughs>
ปานภูเขา
พี่น้อง
เดี๋ยวมากินไหมครับ เอา เลือกเอา พริก แจ่วขม ขาดบ่ได้
ตับพี่น้องมา
อื้อหือ ตับ คนอื่นแรงอยู่ ตับ ตับเนาะ สดไหม
ครับ
เล่นมะเขือครับ
พี่น้อง คำบักใหญ่เลยบัดนี้
ตักคำใหญ่ไปโลด ไม่ใช่ ว้าย เป็นจังได๋บ่าวผิง อื้อๆ อะๆ
อื้อๆ มันเอาค่ะ อื้อๆ ไง มันอื้อๆ อี นะครับ ตับแซ่บพี่น้อง
อ่ะ บักลิ้นไหม้ไหม น้องชาย
ครับ
ลิ้นไหม้บ่ขมอะไรเลย โพดโพโมกแตง กับเบิ่งคำนี้พี่น้อง คำนี้บ่าวผิง
เป็นไงพี่น้อง
เข้าท่าปะ
เข้าท่าครับ
อ้าวโถ่ แซ่บว่ะมื้อนี้ เขาได้บีแท้มาพร้อมได้บ่าวผิง
ครับ
แต่ว่าเนื้อไหม เนื้อแบบนี้เนาะ เข้าท่าดี คำใหญ่ๆ เนี่ย พริก พริกแดงดู
ลองตับ ลองแต่ตับดู
ออกสามคลิปแล้วนะ ออกสามคลิปแล้ว แล้วผักกะเดาอันนี้
ครับ
บ่เบิดครับ
อ๋อ เสียดายมัน ดีตัวน่ะ มีไว้กินเนาะ เสียดายมัน หากินยากเลยผักกะเดาบ้านเฮา
แซ่บพี่น้อง รอบนี้ โอ้ กล้องดับพี่น้อง เสียอารมณ์เบิด เอาต่อ บ่าวผิงเฮา
เอาครับพี่น้อง
จวดจวด <laughs> กล้องมันดับ โอ้ ฮ้อนเนาะ ถ่ายต่อเนื่องอะ
โอ้เถอะ
เอาเบิดเลย
เอาเลย พี่น้อง เอาเลยเด้อ
อ้าวโถ่ เกือบเครื่องดับ
ครับ
เออ เครื่องติดเราได้เนาะ ตอนนั้นแซ่บๆ นะ ขึ้นมาอ่ะ อื้อหือ บ่เคยกินว่าไง มาเลย บ่าวผิง บ่เคย
เคยอยู่ แต่ว่าบ่ถนัด
บ่มักปานใด
ครับ
บ่าวเพ็ชรเนี่ยดูมัก ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนมักได้ก็กินได้ ลองเบิ่ง
กินเนื้อกับตับนี่แหละครับ กับ 30 กีบติ <laughs> มันยังว่าแต่ 30 กีบเนาะ จริงๆ เนาะ
30 กีบออกๆ อันตรายสุด ผู้กินได้ก็แซ่บหรือว่าเนาะ 30 กีบ
ครับผม
หั่นจักให้มันไอ้
น้อยๆ
ชิ้นน้อยๆ ก่อน มันค่อยสิได้
ใส่ก้อยใส่หยังเนาะ
ใส่ก้อย
ใส่ก้อย เฮ็ดลาบ
พี่น้องกินซอยจุ๊นี่ต้องกินหลายๆ อันใส่กันแล้วกัน นี่ คำใหญ่ๆ เด้อ ค่อยสิแซ่บ ค่อยได้ยำ อันตอนน้อยๆ บ่ได้ยำ
ครับ
บ่ได้รสชาติ
ผัก
อันอีก อันเบิดห่อ
เนาะ
ฮัลโหล มา ทำอีกกู เอาหมดเลย ให้หลังห้อง
หักลง โอ้ ผักเลยพี่น้องกัน <laughs> ขอโทษ
แซ่บไปเรื่อยๆ ตัว เครื่องมันติดแล้วนะ ไข่หลัง คนบ่แซ่บก็ป่วยเท่านั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าต้องสดเนาะ บ่าวผิงเนาะ
ครับผม แม่น
ต้องสดเด้อคันบ่สดนี่อย่าไปกินพี่น้อง
ต้องสด
เพราะว่าคันบ่สดนี่ เนื้อบ่ดีเนี่ย ห่วย ปวดท้อง ท้องเสีย บ่กิน พี่น้องเห็นเสือบ่ พวกเสือสิงโตพวกนี้ กินแต่สดๆ เด้อ เห็นบ่ ร่างกายแข็งแรง
ครับ
มีอำนาจพร้อม เป็นนักล่า เอาจักตอนดู เอาเก่าน่ะ
ครับ มาตำนี้
รู้บ่ละ เห็นว่ามันสิบ่กินของเก่าของเน่าเด้ เสือกับสิงโตนี่พี่น้อง เจ้าป่าน่ะ นั่นแหละ ตอนนี้บ่าวผิง บ่าวเพ็ชรกับบ่าวผิงเป็นเจ้าป่า
ครับ มื้อนี้เป็นเจ้าป่ากันครับ เอานี่จักหน่อยเนาะ เอา
อันบ่าวเพ็ชรดู มากกว่า ครับพี่น้อง สำหรับบ่าวเพ็ชรเนี่ย
ศูนย์รวมวิตามินนี่พี่น้อง
เลือดดีทั้งนั้นเลยเนี่ย ส่วนปอดนะตัวสำคัญ เลือดเสีย
ครับ
อันนี้ม้ามนี่มีที่เก็บเลือดดี นุ่มๆ หอมๆ เด้ง
ๆ แม่น
เอาไปเฮ็ดหม่ำครับ
เฮ็ดหม่ำแซ่บเลยเนาะ อันนี้เนาะ ครับ
เฮ็ดกับตับ
ครับ
นี่ ผู้ใดอยากมากินน่ะ เรียนเชิญเด้อ หลังบ้านบ่าวเพ็ชรนี่แหละ ประสานได้เลย เอา พี่น้องทางนายกอยากมาแจมนำมาเลย ลูกก็ ซื้อเหล้าเขามาแจม แต่ว่าแจ้งล่วงหน้าก่อน เอาบ่าวเพ็ชรลงสั่งเนื้อครับ ขาประจำ แจ้งบ่าวผิงนี่นะพี่น้องเนี่ย
ครับ
แจ้งไว้ตั้งแต่ 8 โมงพุ้นเด้
ครับ
ย่านเพิ่นไปทางใหม่ เดินมากินนำกัน เบิ่งพี่น้องเนี่ย บ่มากนะ บ่าวผิงผู้บ่กิน
ครับ
บ่าวผิงนี่อาจจะมีกลิ่น มันกลิ่นสิแฮงกว่าตับเนี่ย แต่ว่าแซ่บเนาะ เดี๋ยวกินแฮงกว่า
ครับ
กินในคาวเลือด
ส่วนรวมวิตามินเนี่ย ผมเนื้อพี่น้อง เนื้อ
แซ่บสุดแม่นเนื้อล่ะ
ครับ
บ่มีกลิ่น
เนื้อกับตับ แซ่บเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง กัน
แต่ว่าคันเนื้อมีกลิ่นนี่คือเนื้อเก่าเด้อพี่น้อง
ครับ
น้องสิฮู้เลย กลิ่นมันจะออกมาเลย
ครับ
คันเนื้อเก่า
นี่เนื้อใหม่แซ่บพี่น้อง
ไปกินขาโครงเนี่ยบ่อยากให้ถืกน้ำ ถืกน้ำมันสิกลิ่นคาว บายออกมาก็ดึบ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 อยู่นะ โอ้ เว้ามาแล้วคันได้ไอ้บ่าวผิง
ครับ
คันได้เงินยูทูบหลายๆ ซื้อให้บ่าวผิงมาขาหลังบ้านเนาะ
ขาโครงเนาะ
ขาโครง เอา ตามมาเลย สุดยอดเลยมั่มครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องกินม้ามบัดนี้ ว่าพาพี่น้องกินไข่หลังละ ต้นตำรับอยู่ช่องบ่าวเพ็ชรเด้อ ไข่หลัง เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เฮ็ดสุกก็แซ่บ ดิบก็แซ่บนะ
ไข่หลังอ่ะ
ครับ
มันพากินม้ามมัน ม้ามมันแซ่บหวานจ่วยๆ ม้ามสดๆ ม้ามใหม่ๆ ทีแรกก็ผู้ใดกิน เอ้า ไข่หลัง ไข่หลังมันกินบ่ได้หั่น โอ้ย คันมันสดๆ นี่มันกินแซ่บเด้อพี่น้อง ไข่หลังนี่บ่มีกลิ่นเด้ บ่กลิ่นฉุนเด้
ผู้ละคำ
แก้มบ่น่ะ
เอาอยู่ เอาอยู่
บ่ ใบมะกรูดนะ โอ้ แก้มได้ปะ นี่บ่คืนบ่ ฮะ ผู้ละคำไหม
ผู้ละคำ
ฮะ
มันหอมดีนะพี่น้อง ผมก็เลยมัก มันใบอ่อนดี
เอา แบ่งกัน
เอาเลยนะ พี่ชายเอาเลยนะ
บ่ พอแล้ว
ผมพอแล้ว ผมบ่ค่อยไข่หลังปานใด บ่ค่อยถนัด
บ่ค่อยถนัดบ่ โถ น้องชายคือเสียสละเนาะ
อันละ อันละ
แจ่วเพี้ยเฮาก็เบิดพอดี
พอดีครับผม
เบิ่งคำนี้ให้พี่น้องเบิ่ง
มันก็พอดีกันพี่น้อง
เป็นไง แซ่บบ่เป็น จากอาทิตย์ละเทื่อเขากินแซ่บบ่พี่น้อง เนี่ย มันกินซุมื้ออะไรก็ตายพอดี เอ้า คลิปนี้ยาวขนาดมื้อนี้ โอ้ แซ่บพี่น้อง มา บ่าวผิงมาแจมนำ
ครับ
กินสองคนหนึ่งแซ่บ กินผู้เดียวบ่แซ่บปานนี้เด้อเนี่ย
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ นะ คลิปนี้ซอยจุ๊นะ อิ่มแอแน่แล้ว บ่าวเพ็ชรกับบ่าวผิงขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
แซ่บกว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ